ำกัดมหาชน สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะโอ้โหวันนี้ตลาดนะคะก็ส่วนใหญ่แต่วันนี้หุ้นรับเหมาบวกนะคะพี่
ครับ
อืม
คุณนุ้ยสังเกตไหมคุณนุ้ยมาทีไรหุ้นลงทุกทีอะ
พี่นิพนธ์อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ไปเพราะว่าคุณนุ้ยมาวันพฤหัสไง
<laughs> อ๋อ
วันพฤหัสมันเป็นเป็นวันที่หุ้นลงทุกพฤหัสเลยล่ะ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวนุ้ยเปลี่ยนวันมาดีกว่า
เป็นวันพุธคุณนุ้ยจะมาวันพุธ
ได้ค่ะพี่
คุณนุ้ยรู้ไหมว่าทุกวันพุธหุ้นขึ้น
ทุกวันพุธอันนี้เก็บสถิติมาแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ อันนี้เนี่ยมามองไปย้อนดูเอาเองแล้วกัน
<laughs> ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องมาวันพุธแต่พุธหน้าก็หยุดอีกคุณนุ้ยก็มาไม่ได้อีกใช่ไหม
นั่นนะสิ
ไปพุธหนึ่งก็หยุดอีกเพราะสงกรานต์อีก
<laughs> เดี๋ยวรอลุ้นว่าหันหน้านะ
เพราะอย่างอย่างน้อยถ้าคุณนุ้ยจะรุ่งเนี่ยไม่ถือว่าเวลาเรามาอ่านเนี่ย
ค่ะ
มามาเป็นพิธีกรในวันหุ้นตกเนี่ยคนเขาจะไม่ค่อยชอบหรอก
<laughs> เดี๋ยวนุ้ยเปลี่ยนวันละ
บอกบอกว่าขอเป็นวันพุธ
ได้พี่แล้ววันศุกร์ล่ะคะ
วันศุกร์ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เช้าขึ้นเย็นลง
ชอบชอบ
แต่จะศุกร์เนี่ยยังมีโอกาสขึ้นบ้างเป็นบางศุกร์ไง
อ๋อ
อ่าเป็นบางศุกร์เนี่ยแต่พฤหัสเนี่ยทุกพฤหัสเลย
ได้ ค่ะพี่เดี๋ยวนุ้ยเปลี่ยนกับพี่ม่อนดีกว่า
ลงตลอดมีมีสองอย่างลงมากลงน้อย
<laughs> วันนี้พี่โหพี่อ่ะเครียดเลย
ไม่ต้องเครียดจริงๆมันบางทีคนเขาก็แบบว่าเขาก็
วัน
เขาก็ไม่ใช่ว่าคุณม่อนกับคุณนุ้ยเนี่ยว่าชอบใครหรือไม่ชอบใครนะ
ค่ะ
แต่ใครมามาวันที่หุ้นตกเขาก็ไม่ชอบทุกคนอ่ะ
ตอนแรกนุ้ยไม่คิดนะพอพี่นิพนธ์พูดย้อนกลับไปจริงด้วยอ่ะ
แต่จริงเอากลับไปย้อนดูสิ แล้วเมื่อวานมันเป็นวันที่หุ้นขึ้นเยอะใช่ไหม
ค่ะ
แต่วันต่อมามันก็จะต้องลงอยู่แล้วเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ
เอออยู่แล้วนะก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม วันนี้ได้ลงไปหกจุดเลย
นะแต่กลับไปย้อนดูแล้วกันไปทำสถิติดูแล้วกันนะครับว่า วันพฤหัสเนี่ยหุ้นมันลงอ่ะส่วนใหญ่หรือเปล่า
ได้พี่ ก็จะได้แบบพี่ได้จำนุ้ยได้ไงพวกพี่ๆนักลงทุนอ่ะ อืม
แต่ใครมาวันอังคารนี่ก็จะโชคดี วันอังคารเนี่ย
วันอังคาร
อังคารแล้วจะแบบเป็นอ่ะแนะนำนะวันนี้นะ หุ้นหรือวันจันทร์เนี่ยนะวันจันทร์
มันอยู่ต้นต้นสัปดาห์ไงคะ
วันจันทร์เนี่ยมันจะเป็นวันที่หุ้นลงแรง
วันจันทร์
แล้ววันอังคารเนี่ยมันจะเป็นวันเตรียมขึ้นเพราะนั้นถ้าถ้าเข้าวันจันทร์เนี่ยมันจะแบบเหมือนกับอุ้ยคนนี้เก่งจังให้หุ้นเก่ง
อ๋อ
ให้มาทีไรหุ้นขึ้นทุกทีอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วกราฟทางเทคนิคมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนั้นแหละในหุ้นแนวโน้มขึ้นอาจจะเป็นแต่พอแนวโน้มลงมันจะเปลี่ยนวันนะ
เปลี่ยนวัน
เออใช่
โอ้ ค่ะพี่
แต่ถ้าแนวโน้มไซด์เวย์มันก็ไม่คิดวันวันหนงวันไหนมันก็จะขึ้นจะลงไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน
อ๋อ
พรุ่งนี้ก็เป็นไปได้นะครับที่หุ้นจะขึ้นนะครับ
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวัน มีการเก็งกำไร
อืม
เรื่องของ ปัจจัยที่จะบอก อะไรนะฮะบอกว่า ตลาดหุ้น ดอกเบี้ยจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้ก็จะเก็งอะไรกันดีพรุ่งนี้อาจจะบอกขึ้นแล้ว
ก็
ดอกเบี้ยจะขึ้นละ
ค่ะก็
อะไรทำนองเนี่ยนะ วันนี้ก็ไม่มีไม่มีสาระอะไรมากมายตลาดหุ้นก็ลงไปแล้วก็หุ้นกลับขึ้นมานะ
อืม ไม่มีอะไรเนาะ ค่ะ
ก็เป็น เป็น เมื่อวานก็ที่เรา ก็บอกมานานแล้วนะครับว่าเดี๋ยว เมื่อวานเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นแหละนะฮะแต่พอเลยเมื่อวานไปแล้วมันก็จะซึมๆไปนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็จริงๆแล้วมันสัปดาห์หน้าเนี่ยมันน่าจะขึ้นนะครับแต่ดีมันหยุดใช่ไหม
ใช่พี่
เพราะนั้นมันก็จะซึมไปหลังสงกรานต์เลยว่าสองสงกรานต์ก็จะตัดสินนะฮะ
ซึมยาวเลยนะคะ
ว่าตลาดจะขึ้นจะลงนะครับ
ค่ะ
เราเปิดมาหลังสงกรานต์นี้ก็คงจะใกล้เคียงแล้วที่จะรู้ว่าตกลงจะขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลางเดือนเมษายนนะ
อืม
ก็เป็นเป็นปัจจัยเดียวที่จะจ้องนะฮะอย่างวันนี้ก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ น้ำมันลงหุ้นหุ้นน้ำมันก็ลงก็ถูกแล้วนะฮะน้ำมันพอ
หุ้นน้ำมันลง
หลุด สามสิบแปดจุดห้า เหรียญเนี่ยก็สามารถลงไปข้างล่างได้นะ
ค่ะ
ไม่ลงก็ได้นะ แต่น่าจะลงนะเพราะฉะนั้นหุ้นน้ำมันก็จะถูกขายออกมานะครับซึ่งหุ้นปตท.สผ.นั้นมันก็โชว์มาตั้งนานแล้วแปดสิบลงมาหกสิบเก้าแล้วก็หลุดจุด
อืม ค่ะ
stop loss ไปแล้วนะฮะ
สผ
แม้จะเด้งกลับขึ้นมาก็เด้งก็คือขายอย่างเดียวนะ
อืม
เราใช้เทคนิคเนี่ยเทคนิคมันจะบอกอะไรล่วงหน้าเราค่อนข้างที่จะเยอะนะ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็
กลุ่มธนาคาร
ก็ ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ คาดกันว่ากำไรไตรมาสหนึ่งไม่ดีก็ ก็หลายตัวก็เตรียมตัวแต่เหมือนว่าแบงก์เทพอาจจะดีนะครับ เคแบงก์ อาจจะดีนะ K เอ่อไม่ใช่แบงก์เทพกับ เค ที บี อาจจะกำไรดีนะฮะ
ค่ะ
เค แบงก์ เอส ซี บี อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ไม่ใช่เลวนะ
ค่ะไม่ค่อยดี
คำว่าดีไม่ดีของธนาคารเนี่ยไม่ใช่ว่าขาดทุนนะ
ค่ะ
คือแค่แบบ กำไรไม่โตไงท่านก็ไม่พอใจแล้วอะนะ
อืม
ไม่โตดังคาดมันจะคาดได้ยังไง จี ดี พี แบบนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ
มันจะให้โตอะไรนักหนา ไม่ไม่บาดเจ็บ ก็ดีแล้ว
ค่ะ
ไม่ไปปล่อยหนี้เสียแล้วต้องการสำรองหนักๆแบบ
อืม
สหวิทยาปีที่แล้วนี่ก็ดีแล้วนะครับ
อืม
เอาตัวรอดได้ก็เก่งแล้วทั้งหมดนี้นะครับ ส่วนกลุ่มสื่อสารก็
กลุ่มสื่อสาร
มันก็ มันก็ไม่มีอะไรจะเล่นหรอกนะมันก็ ถ้าใครพวกนี้ใครใครไปประมูลเก้าร้อยตกลงดีหรือไม่ดีอ่ะ ดีไหมคุณนุ้ยดีหรือไม่ดีอ่ะ
ก็ดีนะเห็นเขาเห็นเขาว่าดีดีแท็กอะ
ไอ้ก็ อ๋อดีครับเอากี่หมื่นนะมันก็เป็นเป็นปัญหาเหมือนเดิมอีกนะฮะ
เห็น ค่ะ
<laughs> ดีไม่ดีมันอยู่ที่ว่ามันเจ็ดหมื่นหรือมันสามหมื่นเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าสามหมื่นเนี่ยมันดีแน่
แล้วพี่มองว่าไงคะ
ผมว่าใครไปเข้าประมูลก็ราคาหุ้นตกหมดแหละ เพราะมันแพง เพ <laughs> ราะมันแพง
ตั้งแต่เริ่มเข้าประมูลแล้ว
เพราะมันแพง
แพงจริงค่ะ
มันแพงจริงส่วนจ้างมันก็จบเรื่องของมันไปอย่างที่ผมบอกไม่มีอะไรหรอกนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะขึ้นของมันไป
แล้วเข้าเล่นได้ไหมคะสำหรับแจ็ค
ตาม ลงมาก็ซื้อขึ้นมาก็ขายในกรอบสามบาทยี่สิบ สามบาทห้าสิบ
ค่ะ
นะครับ
แจ็ค แล้วรับเหมาล่ะคะพี่เห็น
แล้วมามันก็ดูมันก็มันก็มันจะมาทุกครั้งที่วันที่หุ้นลง
มาหมดเลย
นะครับ
<laughs> มาเหมือนหุ้นลง
คือรับเหมาได้ต้องถือว่าเป็นหุ้นที่กองทุนเขาถืออยู่นะฮะ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่ามันก็ไม่มันก็ไม่ใช่หุ้นที่เงินโฟลไหลเข้านะฮะ
อืม
หมายถึงว่าโฟลเนี่ยตอนนี้มันมาจากต่างประเทศกับมาจาก prop trade นะฮะ prop trade ก็ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ละเหลือต่างประเทศอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็จะมีจากกองทุนนะฮะเพราะฉะนั้นกองทุนเวลาเขาเขาหมุนเงินนะเขาวันนี้เขาก็มาดึง
ค่ะ
กองทุนเป็นเป็นกลุ่มเดียวนะต้องบอกว่าถึงแม้เขาจะขายหุ้นนะ แต่เขาเป็นกลุ่มเดียวที่ไม่อยากให้หุ้นลงนะ
ไม่อยากให้หุ้นลง
เขาอยากให้ขึ้นไปพันห้านะฮะเขาติดอยู่แถวนั้นนะฮะ
อืมโอ้โหแล้วจะถึงไหมคะพี่
อันนี้ไม่ทราบนะคือคนก็อยากหมดนะคนติดหุ้นก็อยากให้ถึงหมดแหละนะ
<laughs> ค่ะ
ใคร รายย่อยที่ติดหุ้นแบบตัวเล็กๆนะ
อืม
ก็อยากให้มันขึ้นไป
ค่ะ
เยอะๆนะบางทีติดอยู่บาทหนึ่งติดอยู่ห้าบาทอะไรเงี้ยราคาตอนนี้บาทเดียวนะ
อืม
ก็ อยากให้หุ้นขึ้นเท่านั้นแหละนะครับอยากไม่ได้หรอกนะครับ
อืม อยากไม่ได้ <laughs> ต้องรอ
อยากไม่ได้ใช่ต้องรอ
ค่ะ
ทีเฟกมันก็จะแกว่งที่ผมบอกว่ามันก็จะลงไปแถวแปดเก้าสองไหมมันก็ลงจากแปดเก้าสี่นะ
ค่ะ
แล้วก็มันก็เด้งขึ้นมายังเป็นขาย่อหลอกอยู่นะฮะแต่มันก็ไม่เคลียร์นะ
ย่อลองนะคะ
คือคือเก้าศูนย์เจ็ดจุดหนึ่งเนี่ยเคลียร์สักหน่อยก็ได้แต่ก็ไม่เคลียร์นะฮะ ก็ก็ไม่เคลียร์
อืม
แค่เก้าศูนย์ห้าจุดแปด เก้าศูนย์เจ็ดก็อีกนิดหน่อยก็ไม่ยอมไปทำไฮนะฮะ
ค่ะ
ไม่รู้น้อยใจอะไรแต่ตัวเซ็ตห้าสิบอ่ะมันมันมันอ่อนแรงนะ อ่อนอ่อนอ่อนกว่าเซ็ตอ่ะตอนนี้เซ็ตแข็งกว่าเซ็ตห้าสิบ นะครับเพราะเซ็ตห้าสิบส่วนใหญ่มันจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่เห็นภาพว่าไอ้ตัวหุ้นเซ็ตห้าสิบมันจะลงนะ มันก็คงโดยโดยธรรมชาติของมันก่อนมันจะลงมันจะยืนอยู่ข้างบนในค่อนข้างจะนานเป็นเดือนๆนะ
ยัง อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตอนนี้มันจะเป็นหุ้นขนาดเล็กที่มาเล่นกันกลุ่มเดินเรือนะฮะเดี๋ยวก็มาเอส
ค่ะ
ซี ไอ เอส พี เอ็ม ซี
อ่า
นะฮะ พี เอส แอล บี ดับเบิลยู จี นะ
<laughs> ก็ตัวเดิม
มาทยอยกันมามาวันหนึ่งมีประเภทมาวันมาสองวันแต่มายาวๆจะไม่มี
ๆค่ะ
นะส่วนหุ้นอมตะก็ บี ดี เอ็ม เอส นะฮะหุ้นโรงพยาบาลนะฮะ แล้วก็เห็นเชียร์กันใหม่ก็บำรุงราษฎร์นะฮะ
<laughs> บำรุงราษฎร์
อาบำรุงราษฎร์นะฮะก็เห็นเชียร์กันนะครับไม่รู้จริงไม่จริงนะ
ค่ะ
ก็ก็ตามดูกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเห็นไหมฮะจริงๆแล้วก็ปิดลบแค่สองจุด
ไม่มีอะไรนะคะ อืม
ทีเฟกเปิดมาตรงไหนก็ปิดแถวนั้นก็ไม่มีอะไรแต่ใครลองมาแปดเก้า แปดเก้าห้า นะครับแปดเก้าเก้าเก้าร้อยปิดไปแต่พรุ่งนี้ก็มัน
แปดเก้าเก้า
sideway นะ
ค่ะ
แต่มัน sideway เพื่อที่จะขึ้นต่อนะมันไม่ขาดนะ มันเหมือนกับมันทำอะไรแบบว่า มันจะ sideway อ่ะคือมันจะไม่ขึ้นมันจะไม่ลงจากจากทีเฟกเนี่ยมันก็มีกรอบแปดแปดศูนย์
ค่ะ
กับเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็ถ้าแย่สุดก็แปดเจ็ดหนึ่งนะฮะ
นั่นคือแย่สุดเลยเนาะแปดเจ็ดหนึ่ง
ใช่แปดเจ็ดหนึ่งก็ต้องสู้กันใหม่เหมือนที่ผมบอกเขาก่อนว่าถ้าลงมาแถวเนี้ยสู้ตายไปเลยนะ
ค่ะ
เราก็สู้ตายกันมาจากแปดแปดสี่นะฮะแล้วเราก็ได้ตังค์ไปเมื่อวานยี่สิบบาทใช่ไหม
อื
สัญญาละยี่สิบ
ต้อง
นะครับ
ต้องสู้จริงๆเนาะ
เออมันลงมาก็สู้ตอนนี้มันไม่เห็นทีเฟกวันนี้มันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะ
<laughs> ค่ะ
มันก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอกถ้าเล่นก็ สองจุดสาม จุดสองสัญญาห้าสัญญาอะไรเงี้ยนะครับ
ไม่ต้องเยอะ
แต่แต่ลงมาดีแน่จริงลงมาแปดแปดศูนย์เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันสองร้อยสัญญาอย่างเงี้ย
โห
ใช่ไหม
<laughs>
มันต้องกล้าทำมาตอนแบบพอมีสัญญาณนะครับ
ค่ะ
พอมีสัญญาณเนี่ยวันนั้นแปดแปดสี่ก็ใส่ไปเต็มเต็มแม็กเลยพวกเราใส่เต็มหมดนะครับ ผมรู้ว่าเพราะค่าคอมผมขึ้นพรวดเลย
โอ้โห
ผมรู้เลยเมื่อวานค่าคอมผมขึ้นเลยพรวดแสดงว่าไอ้ตอนที่วันก่อนฮะตอนที่แปดแปดสี่
เมื่อวานเหรอคะ ค่ะ
ก่อนเมื่อวานวันหนึ่งนะฮะ
อืม
ที่ที่ออกไปว่าให้ลองที่แปดแปดสี่นะเปิดค่าคอมผมวิ่งขึ้นเลยผมรู้เลย ว่า
<laughs>
เราได้กันเยอะนะ
เยอะเลยนะพี่
ได้เยอะได้เยอะทางฝั่งเราได้กันเยอะพวกสี่บวกหนึ่งอาจจะได้เยอะเพราะว่าก็มีโพสต์ใน Facebook ด้วย
<laughs> ค่ะ ใครที่ไปเรียนมาก็ได้เลยเนาะ
เออจริงๆอ่ะคนเหมือนกับว่าเข้ามาเล่นทีเฟกเหมือนการพนัน ไม่รู้อะไรเลยนะฮะ
อืม
ฟังข่าวแล้วก็เก็งข่าวว่ามันจะขึ้นหรือจะลงไม่ใช่เลย
ค่ะ
มันไม่ต้องฟังเลย
ไม่ฟังเลยนะ
อย่างทองคำเมื่อวานผมบอกเนี่ยผม short ละ ใช่ไหมครับใครไม่ short ก็อย่า short ผม short แล้วเมื่อเช้าคุณมอนถามว่าผมปิดยังผมปิดละ ผมรอ short ใหม่ตัวเลขที่ผมจะ short นะหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่ศูนย์
รอเท่าไหร่คะ หนึ่งสองสี่ศูนย์
เด้งไปแรงๆถ้าอย่างนี้ผมก็เฉยๆนะผมคิดว่าผมจะทำพรุ่งนี้นะ
ค่ะ
ถ้ามันเด้งแรงๆนะ ไม่เกินหนึ่งสองสี่สามเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะเจอกับผมอีกนะฮะ
อืม
อย่างน้อยก็ เยอะเป็นพันนะพันสัญญา
ค่ะ โห
แต่ลองแน่จริงเด้งขึ้นมาดินะฮะคือเราต้องกล้าทำเราต้องเราต้องเชื่อเทรนด์ใช่ไหมฮะ
<laughs> ต้องใจด้วยนะ
เชื่อในเทรนด์แล้วสำคัญเราต้องเชื่อเรื่องการ stop loss นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งสองสี่เก้า stop loss
หนึ่งสองสี่เก้า stop loss
เรื่องสำคัญเราคือต้องเชื่อ stop loss นะครับ
ค่ะ อืม
มันก็มีได้บ้างเสียบ้างนะ แต่จำนวนสัญญาที่สม่ำเสมอนะครับ
อืม
เราลองทำจำนวนสัญญาที่สม่ำเสมอแล้วเราจะเข้าใจนะครับ
ค่ะ
ว่า มีได้มีเสียแต่บอกให้ทำต้องทำนะฮะ ทำแล้วก็ แต่บางทีเราเอาใจเข้าไปเกี่ยวนะฮะแต่ไม่มีระบบเราก็จะเอาความกล้าเข้าไปเกี่ยว
ค่ะ
ตอนไหนที่เรากล้าเราก็ทำมากตอนไหนที่เราไม่กล้าสองก็คือเราก็ไม่ดูว่าไอ้ตราสารแบบนั้นเนี่ยมันมีจำนวนสัญญาให้ทำเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปทำซะแบบ ไม่เคยไม่ควรเกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ ของของที่มันเทรดในแต่ละวันนะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการกำหนดจำนวนสัญญาในการเทรดเนี่ยของตราสารแต่ละตราสารก็สำคัญ นะครับอย่าง อย่างที่เฟกเนี่ยเทรดวันละสมมติสองหมื่นสัญญานะฮะ
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็สองร้อยอย่าเกินนะครับ เกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็มีปัญหาแล้วนะฮะ เพราะมันจะทำแบบสม่ำเสมอไม่ได้
อืมค่ะพี่
ก็ไม่มีอะไรตลาดก็กลับบ้านนอนหลับฝันดีไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรเนาะ <laughs>
ยังยังไม่มีอะไร นะครับแต่เว้นแต่กลางเดือนเมษาไปแล้ว
ก็
<laughs> เดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าจะมีหรือไม่มีใครว่าอีกทีตอนนี้ก็ว่าไปนะครับ
ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ <laughs> ค่ะเล่นตามตลาดนะคะ
เห็นตลาดขึ้นมาข้างบนก็ขายนะฮะ
ค่ะ
ขายแล้วมันขึ้นต่อก็ให้ให้มันขึ้นไป
อือหือ
ก็ไปซื้อตัวที่ยังไม่ขึ้นอยู่ข้างล่างอีกนะครับดูเทคนิคเอาตรวจสอบว่าเป็นหุ้นที่ใช้ระบบ
ค่ะ
ที่เราเรียนแล้วใช้ได้ไหมจะใช้ได้ก็เข้าไปเลยนะฮะก็ทำไปนะฮะ เฮ้ยมีงานทำทั้งวันเลยนะครับ
เตรียมเตรียมเงินไปเที่ยวสงกรานต์ไง
ไม่ต้องเลยเที่ยวสงกรานต์ที่ว่าแค่เศษเงิน
เศษเงิน
ใช่
<laughs> โห
โอ้โห คุณนุ้ย
เศษเงิน
เที่ยวสงกรานต์เมื่อเช้าเนี่ยนะ
ค่ะ
สมมุติเรามาแปดเก้าห้าแล้วเมื่อกี้ปิดไปเก้าร้อยใช่ไหมห้าจุดใช่ไหมห้าจุดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าห้าสัญญานี้ก็ได้ห้าพันแล้วนะ คุณนุ้ยไปเที่ยวสงกรานต์ใช้เงินเท่าไหร่ ก็ให้ไม่เกินหมื่นห้าใช่ไหม
ใช่พี่
ก็ลองไปสิบห้าสัญญาก็ได้แล้ว
ยื่นภาษี
หมื่นห้าก็ได้แล้ว เอาเอากำไรจากที่แฟกไปไปเที่ยวสงกรานต์
อ๋อ <laughs> สบายเลย
สบายเลยพรุ่งนี้ก็ให้อีกให้ทุกวันแหละวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดจุดสิบจุดทุกวัน นะครับ
โหอิจฉา
ถ้าถ้าหาเป็นอ่ะคือตอนที่มันกลัวๆแล้วก็ วิ่งขึ้นไปโอ้ยกลัวช็อตเนี่ยนะฮะ
<laughs>
ลงมาแรงๆอยู่ดีๆลงมาแรงๆกลัวลองก็ไปเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อืมพี่นิพนธ์ก็มีเงินเที่ยวสงกรานต์แล้วเนาะ
พอผมผมไม่ต้องผมมีอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่
ผมไปจับบริษัทเขาให้เนี่ยไอล่าเขาเลี้ยงผมดีอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
เลี้ยงเลี้ยง ดีอยู่แล้วไปเที่ยวเมืองนอกก็มีนะครับมีค่ารับรองมีอะไรหมด
นึกว่าเล่นทีเฟกนะคะได้จากทีเฟก
โอ้โหพวกนี้พวกนี้ต้องต้องพูดกันตรงๆนะว่าตอนนี้ไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรกับพวกนี้เท่าไหร่แล้วนะ
ค่ะ
เพราะว่า อันที่หนึ่งก็ต้องรักษา จรรยาบรรณพอสมควร
อื ม
นะครับถ้าทองคำเนี่ยก็เทรดต่างประเทศเนี่ยก็นี่ก็ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
แต่ถ้าในประเทศเนี่ยก็ต้องต้องไม่ได้ทำอะไรมากมาย นะครับ
ได้ค่ะพี่
ก็จริงๆก็มีทางเลือกครับว่าจะออกไปเทรดหรือว่าจะอยู่เป็นผู้แนะนำการลงทุนเนี่ย
อยู่เป็นผู้แนะนำดีกว่า
ก็ ผู้แนะนำก็ต้องก็ก็ตอนนี้ก็เทรดได้ไทยทองกับน้ำมันสองอย่าง
<laughs>
นะครับ ในในประเทศก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขามากมาย
ค่ะ อืม
นะครับก็ต้องต้องมี
ได้
มีจรรยาบรรณนะครับ
ค่ะได้แล้วเดี๋ยวพี่นิพนธ์รอดูนะพฤหัสหน้าหุ้นอาจจะขึ้นก็ได้หนุยมา
พฤหัสหน้าหนูนี่มาหนูยังดื้ออยู่ใช่ไหม
หยุดหรือยัง <laughs> หนุยจะลองดู
อ่าเราทายไว้เลยนะว่าพฤหัสหน้าคุณจะลงต่ออีก นะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวนุ้ยจะมาทดสอบให้ดูนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวพฤหัสหน้าเจอกันค่ะพี่นิพนธ์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะโหพี่